เอาเอาแล้วจะเอาเอา Lucky water Dolphin spray water to you. One, two, three, four, five. One more, one more. ขอบคุณค่ะ ลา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  ลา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  ตาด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 า ลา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 โอเค โอเค มามาขอจูบหน่อยนะ โอเค kiss kiss ยังไม่ถึงดวงดาว One more, one more. ขอจูบอีกที ขอจูบอีกสักหน่อย เอ้ย ขอบคุณครับ ท่านใดที่บุ๊กจองว่าเลยค่ะ Sad ยัง boy เธอไม่เห็นกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy ส่งยัง bad boy bad boy ยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad boy boy ไม่ไหวแล้วครับ ถ้า sad อย่างนี้ง่วงขอนอนหน่อยครับ อาการน่าเป็นห่วงค่ะ การนอนคือการพักผ่อนที่ดี ขับรถขับเรือขับลา อย่าลืมนะคะ ถ้าเมื่อยถ้าล้า นอนซะก่อย นอนแล้ว เอาพุงให้ท่านผู้ชมดูสิลูก หือ เห็นพุงหนูไหม ขอนอนหนุนตักนาง หนุนตักหน่อยนะ เกาคางให้หน่อย โอ้ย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 ปรบมือให้ค่ะ โลมาขี้อ่อน พี่เขาก็เมื่อย พี่เขาก็ล้า พี่เขาก็จะนวดตัว ให้หนูนวดตัวพี่เขานอน ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่เขานวดตัวหนูเสร็จหนูต้องนวดให้พี่เขา นวด ปรบมือให้คุณหมอค่ะ หมอคะ ไปเล่นสไลเดอร์กันไหมหมอ คุณหมอครับ สับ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 หมอบอกว่าตอนนี้เขานิยมสับเขานิยมซอยกันนะจ๊ะเอ้ยนี่นะหมอจะซอยให้ดู ดูท่าหมอ เฮ้ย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 หมอตกเตียงหมอปรบมือให้ค่ะ ตาดาดาตาดาตาดาตาดา เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> ทำไมหงายท้องอะลูก เออ ปั๊มปิ๊บปั๊มปิ๊บเออ อึ๊บเออไปเอามาอีกลูกหนึ่งค่ะนกไปเก็บมาดิโอ้ นั่นนกจะโดนปั๊มปิ๊บปั๊มปิ๊บมาแล้ว ปั๊มอะไรคะปั๊มปิ๊บ เอ้าไปเล่นบอลกันกติกาง่ายๆคือห้ามใช้ครีบมือกับบะมี่ครีบก็ห้ามใช้อ้าวคนนั้นทำอะไรคะยกเวทโอ้โหเวทของหนูใหญ่มากฮะ ใครช่างทำเวทให้หนูเนี่ยฮะทำไมมันชิวขนาดนี้ลูกอุ๊บโอ้ยขอบคุณค่ะ รวมทีม Dream Team ขอเวลาแป๊บรวมทีม Dream Team มีโปร มีดิ่ง กล้องพร้อมนะครับกล้องพร้อมนะครับมีสปริง ในชุด Speeding Show ขอบคุณค่ะ มหัศจรรย์ทางด้านเสียง เสียงที่ออกจากช่อง blowhole เนี่ยเป็นคลื่นความถี่ที่สามารถทำให้ผู้ฟังเกิดสุขได้กระปรี้กระเปร่าได้คลายเครียดได้ ถ้าเรารู้สึกกังวลตอนนี้โอ้เป็นห่วงบ้านจังเลยบ้านเราจะเป็นไงบ้างเดินทางมาตั้ง3 วันแล้วอย่ากังวลค่ะมาผ่อนคลายกันนะคะ นั่งนิ่งๆนั่งเงียบๆและเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
โลมาร้องเพลง
สุดยอดขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆโลมาค่ะ เอาแล้วนะครับ อย่ากระพริบตา เพราะว่าชุดไฮไลท์ของการแสดงปิดท้ายรายการกำลังจะเกิดขึ้น โดยโลมา2กับเทรนเนอร์1เท้าขวาของเทรนเนอร์แต่ไว้ที่หลัง dolphin ด้านขวา แต่เท้าซ้ายจะอยู่บนหลัง dolphin ด้านซ้าย แล้ว speed ตัวไปข้างหน้าครับ ยากที่สุด อันตรายที่สุด ปีปีด ปีปีปีด Let's go ปีปีดไปนะ ถ้ายืนบนหลังโลมาได้ขอเสียงปรบมือหน่อย โอ้ ชโอ้โห bye bye ครับ และการแสดงของเราก็จบลงอย่าง perfect ค่ะ